สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูที่มาของสมการ t เท่ากับ2 pi square root m ส่วน k หรือสมการที่ใช้ในการหาคาบของการสั่นของมวลติดปลายสปริง ในกรณีที่มันเคลื่อนที่แบบ simpleharmonic นั่นเองนะครับ นี้ครูเริ่มต้นจากอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่ามี วัตถุก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผูกติดกับสปริงนะครับ ซึ่งสปริงนี้นะครับก็ยึดกับ กำแพงแข็งหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่มันไม่ยุบตัวนะครับ แล้วก็ เราดึงไอ้เจ้ามวลก้อนนี้ออกมานะครับ ซึ่งมวลนี้เดี๋ยวกูให้ เป็น m ค่าหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งจริง ไม่จำเป็นต้อง อยู่ในแนวระดับนะครับ อาจจะเป็นสปริง วัตถุ ผูกสปริงนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่งก็ได้นะครับ หรือแนวแบบ เฉียงๆก็ได้นะครับ ขอแค่ มันไม่มีแรงต้านอื่นๆมากระทำหรือไม่มีแรงฉุดมาฉุด เพิ่มเติมนะครับ นอกจากแรงสปริงนะครับ วัตถุนั้นก็จะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาแบบ simpleharmonic นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวกูให้เส้นประตรงนี้คือตำแหน่ง สมดุลแล้วกันนะครับ แล้วก็เมื่อเราดึงสปริงออกมานะครับ แน่นอนว่าจะเกิดระยะการกระจัดเป็น x ค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามกฎของ Hooke นะครับ ก็จะมีแรงดึงกลับนะครับ เป็นแรงที่สปริงนะครับ ดึงเจ้ามวลก้อนนี้กลับคืนนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ kx นะครับ เมื่อ k คือค่านิดสปริงนะครับ ทีนี้เมื่อแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์นะครับ แน่นอนตามกฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ จะตั้งสมการได้ว่าซิกมา F เท่ากับ ma ถ้าเราคิดเฉพาะขนาดนะครับ ก็จะได้ว่าขนาดของแรงลัพธ์นะครับ ก็คือ kx จะเท่ากับ m a ก็คือโอเมก้ากำลัง2 x นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ x กับ x ตัดกันนะครับ แล้วก็จะได้เป็น โอเมก้าเท่ากับ square root k ส่วน m นะครับ นี่ก็คือที่มาของสมการในการหาความถี่เชิงมุมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแทนไอ้เจ้าโอเมก้านี้ เป็น2พาย ส่วนคาบนะครับ หรือ2พาย f เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็น f เท่ากับ1ส่วน2พาย square root k ส่วน m นะครับ หรือจะได้คาบเวลานะครับ เท่ากับ2พาย root m ส่วน k นะครับ นี่ก็คือที่มาของ สมการทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คาบเวลานะครับ ความถี่แล้วก็ความถี่เชิงมุมนะครับ